เกม เป็นกิจกรรมของมนุษย์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เด็กนิยมเล่นเป็นมาก ผู้ปกครองจะต้องควบคุมและดูแลอย่างใกล้ชิด คำว่าเกมเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษ มีความหมายว่า การแข่งขันที่มีการกำหนดกติกา เช่น เกมกีฬา หรือหมายถึงการเล่นเพื่อความสนุก เช่น เกมคอมพิวเตอร์ หรือเป็นคำลักษณนามของการแข่งขันที่มีการจบด้วยการแพ้ชนะในครั้งหนึ่งๆ เช่น เล่นแบดมินตัน3เกม หรือหมายถึง สิ้นสุด จบ เช่น เรื่องนี้เกมไปนานแล้ว คำว่าเกมมักเขียนผิดเป็น เกมที่มีสอเสือการัน ซึ่งเป็นการถอดทับศัพท์มาจากคำว่าเกม GAMES ซึ่งเป็นรูปของพหูพจน์ในภาษาอังกฤษ แต่ในภาษาไทยนั้นจะเขียนแค่ในรูปเอกพจน์เท่านั้น คือไม่เติมสอเสือการัน ยกเว้นคำนามวิสามัญหรือชื่อเฉพาะที่เป็นการแข่งขันกีฬา ไม่ว่าจะในระดับโรงเรียน ระดับตำบล ระดับจังหวัด ระดับประเทศ หรือระดับโลก เช่น คลองพนเกม กระบี่เกม โอลิมปิกเกม และพบกับรายการร้อยเรื่องภาษาไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ